สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะก็บรรยากาศก็ขายปลาหมึกย่างเหมือนเดิมนะครับนะครับนี่เป็นบรรยากาศตลาด คนเพิ่งเริ่มเดินนะครับเพื่อนๆสังเกตดูครับคนยังไม่มีเลยนะครับในแต่ละร้านนะครับ แต่ร้านผมออกไปเยอะแล้วนะครับเนี่ยครับออกไปเยอะแล้วนะครับ ก็ครับผม ส่วนตัวนะครับมีคนทักมาถามว่าผมทำอาชีพอะไรเสริมหรือเปล่าผมไม่มีอาชีพอะไรเสริมนะครับ สำหรับผมผมจะขายปลาหมึกย่าง เนี่ยครับตัวเดียวเลยนะครับ เพราะปลาหมึกย่างร้านนี้ครับตัวเดียวก็สร้างยอดขายผมเดือนละแสน แสนกว่าบาทแสนนิดๆแล้วนะครับนะครับเนาะยอดขายเนาะ กำไรก็ ประมาณต่อเดือนก็ เจ็ดหมื่นอะ เนาะให้ประมาณนี้ครับเนาะ ประมาณหกเจ็ดหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับเนาะ ก็ปลาหมึกย่างกำไรมัน ขายค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวนะครับเนาะครึ่งครึ่งทุกตัวนะครับ ที่เราขายปลาหมึกย่างนะผมได้ ในคลิปก่อนๆผมก็สอนนะครับแต่ละตัวว่ามันได้กำไรเท่าไหร่นะครับทุกคนเนาะ ก็เงินเดือนก็เท่าผอ.นะครับแต่เราจะเหนื่อยกว่าผอ.หน่อยหนึ่งนะครับเนาะแต่มันก็ของเราก็จะเป็นอาชีพอิสระนะครับเราไม่มีลูกน้องเราไม่มีนายเราไม่มีขั้นไม่มีตอนนะครับเนาะ อืม ก็เนี่ยครับ ของผมเป็นอาชีพหลักไปแล้วนะครับอาชีพหลักเลยนั่นแหละตั้งแต่แรกเลยนะครับที่ผมขายมา เจ็ดแปด ปีก่อนผมก็ยึดอาชีพนี้มายาวเลยนะครับ แปดปีจะเก้าปีแล้วนะครับถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับเนาะเนี่ยครับทุกคนครับเขาก็มายืนรอซื้อแบบนี้ครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ว่าการทำอะไรอ่ะถึงมันจะเป็นร้านเล็กๆอะครับแต่ยอดเงินของเราอ่ะเยอะนะครับมันจะเยอะกว่าพนักงานประจำหรือว่า ลูกจ้างเขานะครับคือถ้าเราเป็นลูกจ้างเขาเพดานอ่ะมันจะถูกจำกัดนะครับในวัน ในค่าแรงของเรามันเท่าไหร่อ่ะสามร้อยยี่สิบห้าเหรอสามร้อยยี่สิบครับมันจะจำกัดนะครับทุกคนนะครับมันจะจำกัดนะครับแต่เรามีอาชีพเราออกมาทำอาชีพเสริมหรือเรามาทำอาชีพค้าขายแบบนี้ครับรายได้เพดานของเราจะสูงขึ้นนะครับอย่างผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปเปิด ร้านที่สองนะครับดูไว้สามที่นะครับผมจะเปิดให้ได้สามร้านนะครับของผมนะครับกำลังทำร้านอยู่นะครับทุกคนเนาะขยายสาขานะส่วนลูกศิษย์ผมเขาก็ไปหลายที่แล้วครับบางคนก็ไปเป็นสองสามสาขาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้โอ้โห ยอดขายแต่ละคนมันมากทุกคน <laughs> เดี๋ยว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 เอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะครับน้องคนนี้ก็เริ่มขายแล้วนะครับวันแรกนี่ครับเห็นไหมครับติดใจนะครับลูกลูกค้าติดใจน้ำจิ้มนะครับหมดเลยนะครับก็ผมบอกแล้วว่าน้ำจิ้มรสชาติปลาหมึกมันไม่เหมือนกันเนี่ยนี่ก็หมดเกลี้ยงเลยครับลูกค้าติดใจน้ำจิ้มทุกคนดูดูลูกศิษย์ผมแต่คนนี้เขาทำยอดโอ้โหวันห้าหกพันเดือนแสนกว่าบาทเลยนะครับเจ้านี้นะครับ ดูสิครับทุกคน เนี่ยครับ แล้วถ้าเขาไปขยายสาขาอีกนะครับทุกคนยอดขายเขาเท่าไหร่นะครับเกลี้ยงตับสามชั่วโมง สามชั่วโมงสองร้อยไม้ก็สองพัน ถ้าขายมายี่สิบก็สี่พันดูดิครับ เนี่ยครับที่ผมถึงบอกว่าหัวใจที่มันสำคัญที่สุดของอาชีพในการประกอบอาชีพเป็นขายปลาหมึกย่างนะครับ ทุกอย่างมันเหมือนกันนะครับแต่วัดกันที่น้ำจิ้มตัวเดียวนะครับทุกคนนะครับ และน้ำจิ้มปลาหมึกอ่ะมันจะแตกต่างจากน้ำจิ้มสามรสหรือซีฟู้ดทั่วไปนะครับในสูตรนี้ของผมมันจะเหนียวนะครับมันจะเหนียวเข้มข้นนะครับทุกคนนะครับผมใช้ระยะเวลาศึกษามันมาถึงแปดปีทุกคนผมทำปลาหมึก จนทำเป็นทุกอย่างนะครับทำเป็นด้วยตัวเองครับเมื่อแปดปีก่อนยังไม่มีช่องไหนสอนทำปลาหมึกแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะครับเนี่ยครับแล้วเป็นสูตรมาตรฐานชั่งตวงวัตถุดิบทุกอย่างด้วยนะครับ น้ำจิ้มสูตรเนี่ยมันจะสามารถ สร้างลูกค้า ครั้งแรกอะลูกค้าจรครั้งแรกให้กลับมาเป็นลูกมาซื้อเราครั้งที่สองอะแล้วครั้งที่สองถ้าน้ำจิ้มเรายังอร่อยอยู่อะเราจะได้ลูกค้าประจำไว้นะครับทุกคนแบบลูกศิษย์ผมที่เรียนไปเห็นไหม เออทำง่ายๆครับยิ่งเรามีเป็นพนักงานอยู่เนี่ย เราต้องคิดหาเงินเสริมให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเอาพอเลี้ยงตัวเองเดือนหนึ่งบางเดือนก็ไม่พอนะครับไม่มีความหมายครับแบบนั้นนะครับเนาะ ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองนะครับทักมาหาผมได้นะครับในการสอนสูตรน้ำจิ้มนะครับเนาะ ทักมาครับใครอยากมีอาชีพนะครับ มันไม่ได้แพงอะไรนักหนานะครับเป็นสูตรที่แบบ อร่อยเลยนะครับทุกคนนะครับอร่อยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับผมอยากให้ คนในประเทศไทยมีอาชีพทำกันนะครับ ก็ทักมาครับเฟซนี้นะครับสุพานิชศรีบุญเรืองนะครับทุกคนนะครับราคาไม่แพงครับทักมาทักมาเชื่อผมโอเคไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ